สบายดีพี่น้องมูสสุกูสุสขคนเนาะวันนี้การบมาพบก,กับสองบา่บา,า,านิ่งบาหลาเซแนลคือเก่าเนะาะกาเขามาเลยการจะลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาหลาวเดอ้อพี่น้องเนาะวันนี้การบอบี้ยังไล่เนาะสิมา,าว่าเรื่องแต่กามีคอมเมนต์หนึ่งเนาะทีบะเป็นยังเนาะ ทั้งทั้งที่เฮาเนี่ยเป็นคนลาวเนาะภาษาลาวเฮาก็มีเนาะแต่ผัดบอคเขียนภาษาลาวลงใน YouTube เนาะหรือว่าซื้อคลิปต่างๆขัดมาเขียนเป็นภาษาไทยเนาะเมื่อนี้กาบ่าวลาวกับสีมาหว่าวเนาะเฮ้าเนี่ยฮับดิส่วนเหมือนกันเนาะโอเคเหตุผลที่มาวอากันสิเนีลยเนาะสีมาหว่าเนาะพวกคอมันกับเป็นยังคนลาวมาเขียนภาษาไทยลงใน YouTube เนาะ เป็นยังคือบอกเคียนภาษาตัวเองทั้งทั้ง,ท,งที่ภาษาเล้าก็มีเนาะแต่คนเล้าผัดสอบเคียนภาษาไทยหรือว่าหมักเขียนภาษาไทยลงมายูน่นู่นเนาะเหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือส่วนร้ายเนาะส่วนใหญ่เหมืนพี่น้องชาวไทยเนาะที่แบบว่าเขามากกำลังใจเนาะส่วนร้ายเนาะจะเป็นคนไทยเนาะเพราะว่าเท้าเนี่เคียนเป็นภาษาเลาาเนาะพี่น้องชาวไทยนี่กจ็จะบอสมาร์ เขียนภาษาลาวได้เนาะเพราะว่าภาษาลาวเป็นภาษาที่ยากเนาะถ้าว่าเป็นลักษณะแป็ภาษาอังกฤษนี่ก็จะพี่น้องก็น่าจะสอบหาได้ง่ายหรือว่าสามารถเขียนได้เนาะอันนี้เป็นภาษาลาวเนาะเป็นภาษาดี่เป็นวัสดุของคนลาวเนาะใส่ได้เนองหรือว่าเขียนได้ง่ายเนาะแต่พี่น้องชาวลาวเนี่ยเขียนได้ทั้งภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษเนาะหรือว่าภาษาอย่างต่างๆเนาะก็สามารถเขียนได้หมดเนาะ พี่น้องซาลาวเนากะก็ถือว่าเก่งผสมผสาเนาะพี่น,อน้องเนาะและกะ็เนาะสวนว่าทางเฮ็ด YouTube นี่กะพี่น้องชา,าวไทยเฮานี่เพิ่นกมีความบันนาหลายเนาะและะ้วก็สวนทั้ที่บ่มีเห็นนี่ก็นับจว่า100%เลยละที่พี่น้องชา,าวไทยเพิ่นนี่เฮ็ด YouTube <c oughs> เนาะถ้าว่าเปรียบใสกับลาวเนาะจบ่ได้คร่งนึง เนาะอ,อีกอย่างประเทศลาวเขากาับซูนยูทูปกันยังบ่มีเนาะรายการหลายๆคนกันอาจแต่ยังบ่ผู้ว่า YouTube นี่แม่นหยังเนาะเฮ็ด YouTube นี่มาเพื่อหยังเนาะหลายคนกัยังบ่ผู้เนาะหลายคนกัน่าจะผู้เนาะบ่แต่ว่าคนลาวตอนนี้กัเริ่มเฮ็ดประมาณ60%กสิบเนลยเนาะที่เริ่มเฮ็ด YouTube เนาะเพราะฉะนั้นคนลาวเฮานี่ ปลวาจึงมาเคียนเป็นภาษาไทยที่เลว่าออกเป็นพวคอหรือว่านาปกมิยังต่างต่างเนาะคนเรล่าจะมาเคียนเป็นภาษาไทยเนาะแต่กัก็มีบางคนเนาะสสวนน้อยเนาะที่จะมาเคียนเป็นภาษาหล่าเนาะหรือว่าในซีรีิปหรือว่านาปกมิยังกับเคียนเป็นภาษาไทยภาษาล่าเนาะเป็นยังคนเหล่าจริงเบวายังประธานใส่ยูทูบไลา์ก็ย้อนว่าประเทศล่าเฮานี้ แปลว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าอินเทอร์เน็ตเนาะค่าอินเทอร์เน็ตนี่มันจะแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะเพราะว่าเฮายังบ่มีการใส่เน็ตฟรีมีหยังต่างๆเนาะแต่ว่าเฮาเติมเงินนี่ก็บ่คุ้มค่าอีเนาะพี่น้องเน็ตนี่มันอันตรายหลายนอนอยู่ลาวเนาะก็คือว่านี่แหละเนาะก็ย้อนว่าอ้ายเออน้องคนไทยเนาะส่วนใหญ่เนาะหรือว่า ส่วนร้ายมักแบบว่าเขามาและก็หลายๆคนก็แบบว่ามักติดตามวิธีชีวิตของคนเล่าเนาะพี่น,น้องชาวไทยเนาะส่วนร้ายเขาก็จะมักขนหานอนขนหาในกูเกิลเนี่กันแบบว่ามันยากเนาะอยู่กูเกิลส่วนร้ายคนเล่าเขาเนยยังท่านได้ลงเนาะในกูเกิลมันจะยากเนาะจนว่าในยูทูบเนี่ก็จะเริ่มมีไลายแล้วตอนนี้เนาะเพราะว่า เล่าเข้ากับเรื่องพัฒนาเนาะถ้าว่าถึงว่าเข้าจะบวมีชลยูทูบแต่เข้ากับสมารถตต่างยูทูบได้เนาะรายกาสามารถเข้ากับใส่ประเทศของเพื่อนบ้านเขา้าเนาะเขียนยูทูบเนาะเาจึงสามารถเปิดใช้งานได้เนาะ <c oughs> หรือว่าตอนนี้เข้ากับประเทศเขา้าแล้วกัหรือว่าน่าจะเฮ็ดไดแล้วเนาะหลายคนกัเห็นมาอยู่เนาะตามที่วามิงเห็นเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะคนลาาเฮาทุกคนทำสองยูทูบ้องใส่ภาษาไทยหรือว่าเขียนเป็นภาษาไทยเนาะเห็ดให้พี่น้องชาวไทยีนคนหาได้ง่ายเนาะและการอีกคนหานไปว่าง่ายเนาะส่วนรลายก็อามา คนลาวส่วนใหญ่เนี่การยังแบบว่ายัางประธานหูจักยูทูบลองเนาะเนี่ยนอนถึงยังประธานหูจักเกี่ยวกับ youtube หลายเนาะคนลาวเนาะแต่ก็มีบบส่วนหลายเนาะกมีบางส่วนเนาะที่แบบว่าหูจักเนาะว่า y o ยูทูบมันเป็นแบงไหนเนาะเป็นแบงไหนเนาะถ้าว่าเขามีซื้อเสียงในยูทูบเนี่มันก็เป็นธุรกิจอันประเภทหนึงน่งเนาะที่สามารถสร้างรายได้ให้เขาเนาะ กสามารถให้เขานี่กลายเป็นเศรษฐีก็อาจจะเป็นได้เนาะตามที่บ่าวเล่าเห็นเนาะหลายคนที่ในเมืองลาวนี่มีื่อเสียงโด่งดังเนาะเธอหายมาไหลเธออยู่หน้าเนาะหรือว่าจอนบ่าวลาวเนาะดีเจจอนเนาะหรือการหลายหลายคนเนาะเจมองมันยังจอนนี่กับกำลังมาแห้งเนาะอยู่เมืองลาวเนาะเป็นการ อีกฮาปีฮกปีข้างหน้าก็จะกลายเป็นเศรษฐีเลยตามทีพวกเราคิดไว้เนาะอันนี้แหละสิ่งสําคัญเนาะที่เฮ็ดให้พี่น้องชาวลาวเบว่าเขียนเป็นภาษาไทยเนาะทีมาในหัวคอและลืมวันได้หายปุ๊บเนาะฉะนั้นเนาะคลิปนี้ก็บ่มี่ยังหลายเนาะมีก็จบเพียงเท่านี้เนาะจะไหนใครจะลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้บ่าววลาเด้อเนาะโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ ตอบคาถามพี่น้องที่เขียนมาว่าเป็นยังคือว่าตัวเองเป็นคนลาวบอเขียนเป็นยังเขียนเป็นภาษาไทยเนาะคือบอเขียนเป็นภาษาตัวเองเนาะก็ย่อนเหตุผลต่างๆมีเนาะที่เห็นให้พี่น้องชาวลาวที่เหตุยูทูปเนาะ้าก็จึงเขียนเป็นภาษาไทยในหัวข้อหรือว่าในหน้าปกเป็นยังต่างๆเนาะบอกว่าจะเป็นในยูทูปเนาะและในเฟซบุ๊กเป็นยังต่างๆนี่กับคนลาวส่วนใหญ่จะมาเขียนเป็นภาษาไทยเลย ชน้อยเนาะสีเห็นเป็นภาษาลาวเนาะแล้วก็มีบางคนเนาะการยังเขียนเป็นภาษาลาวเนาะก็ถือว่าสมเซยเนาะสิแปลว่าเฮ็ดได้นะแล้วก็ดีใจเนาะสิว่าเฮาก็เป็นคนลาวแล้วก็ยังบ่ลืมภาษาลาวเนาะเฮาก็เขียนเนาะก็จะได้ก็เขียนภาษาลาวภาษาไทยภาษาลาวอีหยังต่างๆ่างเลยภาษาอังกฤษภาษาละวันมันยังก็สมเซยเนาะที่เฮาสามารถเขียนได้เนาะตามที่ว่า เราคลิปเนาะเขียนเป็นภาษาไทยนี่ครับบพิษเนาะเป็นยังคือบ่พิษกับบพิษเนะาะพระว่าภาษานี่เข้าสมารถเขียนใดลายภาษาก็แห้งดีเน่นแต่ว่าแห้งดีเนาะเขียนภาษาคงิฤจเยอรมันเป็นยังภาษาจีนภาษายังต่างๆถ้าเขียนใดกับชมเซื้อเน่บอกอันนี้เขาเขียนภาษาไทยเพราะว่าบ่าพิษมันบพิษตามที่บปล่าล่าคิดเนะะาะภาษาไทยภาษาล่ากับแปลว่า เฮานี่เขียนภาษาหลายหลายภาษาได้ก็แห้งดีแต่ว่าเนาะก็ส้มเซย์เนาะแต่ว่าเฮาสามารถเขียนได้หลายภาษาหนาตอนที่เราคิดเนาะโอเคเนาะบายบายเนาะมาหนี่ก็ลองกล่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะเชิญเก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อโอเคบายบายเนาะ